สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ5อันดับสกุชชี่กันนะคะ ไปดูอันดับ 5 กันเลย อันดับ 5 ก็คือ ขนมปังหน้ายิ้มนะคะ เป็นรูปผู้ชาย ก็ไม่ค่อยจะสโลเท่าไหร่ ซื้อมาจากยูดีทาวนะคะ ประมาณ 20 บาท ต่อไปเราไปดูอันดับที่ 4 กันเลย
เอาเลย
นี่นะคะ อันดับที่ 4 ที่เราชอบนี่ค่ะ เป็นขนมปังหน้ายิ้มเหมือนกันนะคะ เป็นรูปผู้หญิง ซื้อมาจากยูดีทาวด้วยนะคะ นี่นะคะ สโฮนิดหน่อยเหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูอันดับที่ 3 กันเลยค่ะ
ซ้ำ
นี่นะคะสกุชชี่อันดับที่ 3 ที่เราชอบเหมือนกัน เป็นบันเป็ด บันรูปเป็ดนะคะ หน้าเป็ดไม่ใช่รูปเป็ดค่ะ สโหมากมากมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเรามาดูอันดับที่ 2 กันเลยค่ะ
ซ้ำ
นี่นะคะ อันดับที่ 2 เป็นรูปกระต่ายสีเหลือง นี่นะคะ มีรูปหัวใจด้วย แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีจุดตำหนิก็ตาม มันก็ยังสโลอยู่นะคะ เรามาดูอันดับ 1 ที่เราชอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันดับ 1 ที่เราชอบ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ อยู่ดีทาวทั้งหมดเลยค่ะ อยู่ดีทาวค่ะ ไม่ใช่ดีทาวเป็นโดนัทคิตตี้ เราชอบเป็นอันดับ 1 เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย